เดี๋ยว
อ่าโถ
ลูกลูกคุกไปที่เดินลงไปเด้อ
อ้าวงูนั่นน่ะ
งูงู บีบหัวเลยบีบบีบหัวเลย
ไปละงูนะคุณ
บอกไง
เอาตายแล้วมั้ง
ตายละ
อ่าสบายดีพี่น้องเนาะวันนี้จะพาไปยามตอนเนาะวันนี้เนาะ ตอนหน้าหลิงเนาะ วูนตอนนั้นอยู่ ปลายสาพุ่น ส่วน ปลาลิงเด้อนี่นะ มาเบิ่งว่าสิได้หลายซ้ำใดเนาะ บรรยากาศดีนะพี่น้องเนาะ สาป่าเนาะเลี้ยงป่าอันนี้นะ เอาป่าไปก้อยก่อน ป่าลงตอนเนาะเห็ดตอน ลิงฟ้า ป่าลงตอนเนาะพูดน้ำมาแต่พูดน้ำนะ โอ้สายไฟนี่บ่มีไฟติบ่
อืมนี่ครับ
ใช่ โอ้ในป่านะ
นี่มามา
เป็นหมู่เป็นหมู่มันยังบ่ทันลงเนาะป้าโท ปลาคอก็มี
โอ้ผมจะปังที่กาตลาด
อ่าเป็นหมู่เป็นหมู่ป่า
ดูค่ะโซ่ขึ้นได้ขึ้น หน้ามา
ลงลอยแล้วนะน้อย
เอาตัวนี้
ดำแล้วน้อยดำ
ขาโซ่ขึ้นนะดึงขึ้นผักด้วยนะ
ดำจับเอาแล้วนะ โอ้เต็มเลย เต็มเลย
ย่างลงไปนะ
ยัง ยังก็ตายเนาะตัวนี้เนาะ
อ่าเห็นบ่มันเริ่มเลยนะเป็น
ตายเป็นดำ ฮะ
เดี๋ยวโอ้ยกด จะล่างเกี่ยว
อ่าโถ
ลูกนกตกไปที่เด้อลงไปเด้อ เห็นบ่ นกไปที่ไหน
เป็นหมื่นพุ่นบ่จักนี่เนาะ ฮอดบ่
ได้แล้วมันนี่มือ มือแล้วมันนี่ก้อยพักอยู่ครับ เออก้อยเลยนะ เอาไปเอาไม้ไหม้รถเห็นบ่ พอไปที่ที่นนลง
ปล่อยมันสวยอย่างเงี้ย
กินแล้วนะยาเอเดี๋ยวกินนะลูก
โอ้โห
เอาระวัง
โอ
โอ้เต็มเลย
้ เต็มเลย
โอ้มันบอกว่า เล่นบุบเก็บไหมเก็บไหมน้อยเก็บไหมน้อย
ตายตายตายแต่สะอ่อนเนาะ
ตัวนี้ลูกกับใคร ต่างเกี่ยวลูกกับตัวนี้แล้วลงไปตบตบเก็บป้าที่ไหนเข้าใจบ่ย่ามตัวนี้นะท่านย่ามบุเป็นบ่ได้เด้มันป้ามาเลี้ยงขึ้นนะ
เออ
เนาะมันโค้งมันเอาห้อยมานี่ว่าป่าย่ามไม่
น้อยไปน้อย น้ำปล่อยทางลงหาแล้วคุณ เนี่ยยิงขาสู้ขึ้นเลย
อ๋อไม่ขึ้นคือบอก มันนี่นะไปไปไป แกช่องมันแกช่องโน้เฮน
เฮ็ดโลนะน้อยบ่เฮ็ดสิเป็นเอา
คุณอ่ะ
สอนให้มันได้สอนให้มันได้อำลงไปน้ำ
ไม่ไหม้เห็นบ่ คุณไม่ไหม้เลยเห็นบ่ ถ้ามันนั้นก็ต้อนเอาตัวดินลงไปทางไม่คืน น้อยนี่ ไปไปเจ้าวะ ไปไปไป
เป็นๆอยู่เนาะ เฮ็ดปลาแดกเนาะคักเนาะ
ยังอยู่พูดเรื่อยๆอยู่นะ
อืมเป็นหมู่อยู่นะ
อยู่ที่ พูด ยังอยู่ใส่ช่องใส่นี่ มันมาน้อยด้วย
อ่าโถ
พูดนะพูดนะพูดนะ พูดนะ
อืมยังลอยอยู่เนาะ
พูดนะ
งอกนี่บักหลาย
พูดนะ
คุณใกล้ที่ลงไปแล้วเนี่ย
หมอพูดนะป้านะพูดนะ พี่รู้มันมาขึ้นมาเทิงที่ ตบตบที่เทิงที่ลงไป ปลา โอ้ปลาเห็นบ่มันเล่นขึ้นบ่ครบไหม ยกตบตบขึ้นไปดู ฉันละทางทางทางนั้นดีเห็นบ่ป่ามันแล่นขึ้น เออแน่นั่นล่ะโอ้หมูหมู
อ้าวงูนั่นน่ะ
บีบหัวเลยบีบหัวเลยลิง
งูงูพี่งู
บีบหัวแม่
กำคอนไหมแม่
พูดอ่ะ นี่เหรอตัวนี้นะ ป่าเล่นป่าเนี่ยตัวนี้เนาะ โอ้ยมาที่ มาดีดีมันก่อนมันก็น่าจะมาเอามันมาเดี๋ยว ได้แล้วลูกได้แล้ว มันมันยังแล่นขึ้นสื่อเห็นบ่
งูมันยังไม่ตายวะตายด้วยเนาะ
โมแล้วโบตาย มันไม่นะไอ้พวกอะไรนะ เรื่องข้างเซตหน้าบอกตัวนี้หนึ่ง บุข้างหรอปะ มองเนี่ยแยกแยกไปที่มันเป็นเยอะ ไปเยอะ ไปที่เรา ดู
ไปตัวนี้ไปไว้ละ ถ้าเบิ่งสุดสองเบิ่งจีได้ซ้ำใด โอ้ยังเป็นหมูอยู่เทิงพี่ก็ยังมีอยู่ ไปละงูนะคุณ ไปทางไปทางมัน ฟ้านั้นบ่ได้ย่ามทางนี้เมียฟ้านั้น เอาให้ขี้หิ้วให้ โอ้ตัวนี้ก็เลยหลายเติบมีแต่ปากกาเนาะตัวนี้เนาะ กาหลายขนาด ยังเป็นเป็นอยู่ ไปไปเบิ่งกันอยู่พุ่นเลยบัดนี้นะ
สร้างอะไร
ไปปิ้งให้มันสุก
โอ้เรากินบ่ได้ดอกมีตูปลาน้อย
มีสั้นถูกเผ็ดก้อนแล้วถูกมาห้ามเกลือมาพันกินไหม
โอ้
โอ้ได้ปลากระหลาย แต่สะออน
เอาบัดเดียวแห้งเหนื่อยเลยน้อย
มือเดียวได้นี่เนาะ
เจ้ามาที่ข้าวไปตัวหลายบ้านแล้วไอ้ข้าอย่าง
โอ้อันนั้นตอนเขาเว้าน้ำตัวนี้นี่แล้วก่อน
ฮอตฮอตเดือนใดนี่มันเบิดนี่จักหน่อยประมาณ
โอ้ตัวนั้นปลาดุกปลาคอ ปลาเขืองต่อไป
เดือนสิบเอ็ดเนาะ
อืมตุ่นเบิด
เรื่อง
มีเอ็นน้อยตัวหนึง
นะ โอเคปิ้งกินอันนี้ อืม นี่ปากให้ตัด
กินปิ้งปลาก็ทำงานเลย
พ่อหัวเขากินก่อน อืมอันนี้นี่ว่านี่แซ่บขนาดนี้นี่ โอ้
ตัวน้อยโพดเสียบ
แต่ว่ามึงเอาหรือแม่ตัวใหญ่ตัวที่ว่านี้มึง
ปี ยากกว่าตัวตัวใหญ่ตัวใหญ่กว่าปียากนะเข้ากันนี้
อืม บอกเอ้ย บอกเอาไทย
เดี๋ยวฟ้านักหลายทางเราออกได้ตัวใหญ่ทางนั้น
ก็โพใส่โพถมไว้
เปลืองเปลือง ปิ้งป่านี่เครื่องทานลูก
ไฟแห้งโพด
ต้องคีบท่านคีบตัวน้อยตัวว่าตัวใหญ่ก่อน
มึงเขาสิโทรบอกเอาไทยมาเอาเขาสิเอาบ่ชุดนี้ขายไปก่อนแล้วสุดนั้นเขาค่อยเอามาไอ้ปลาแดก
ที่เป็นอย่างตามใจ
ตอนว่าเขาบอกเขาค่อยไอ้ปลาแดก
จับป่าใหม่ๆมาสลด
ค่อยบ่มีบัตรได้หั่น
อ๋อเบอร์เราเบอร์หยัง
บ่มีเบอร์มีแต่เสียนั้นค่อยซื้อบัตรมาแล้วสองอัน
อันนี้กบบ่เขียด เขียดเนาะ
เครียดอ่ะ
ตอนนี้ยังบ่ได้เติมบัตรเถอะ
ปีนก่อน
โอ้ลืมเอาด่างน้ำบักลิกมาแล้ววะ
ไม่เพราะเราเสียเอาถังมา
มาแล้วดิ
ลืมเอาตะนั่งตัวนั้นมาข้างป่านี่ไว้นี่เลยน้ำบุญนะ ป่านี่นะ
อ่า
กันกล้วยนะ
โอ้ค่อยเสียไว้ย่างนะ
หมอไว้หมกไว้
ออกกินก็ได้
น่ากินก็ได้นะแล้วอ้ายลืมออกมาเนาะ เอามาขังใส่นั้นแล้วโยนย่างเลย
ตัวตายก็ตายตัวยังก็ยังเนาะ
นี่นะ
ก็ซื้อโลเท่าไหร่
โลซาพัน
สองห้าเนาะ โอ้ได้หลายโลเติบ ปิ้งปิ้งหัวหน้ามันมาปิ้ง
มื้อนี้ ประมาณ สามหมื่นได้ละมั้ง ถ้าเบิ่งคำที่เป็นได้ละ มื้อนั้นก็ได้สามหมื่นอยู่ ไปข้าง ฮะ
มันโง่เติบไหม
บักนี่ไปอย่าง
มาส่งเครื่อง
เมื่อส่งเครื่องโอ้ยมันมันบุญมามาก็ได้
อืมอืมอืม เอาโทรหาไทยก่อนขายตัวนี้ไปก่อนอยู่นี่ก็ได้แสนสองแสนเท่าไหร่แล้วเนาะ ได้บ่
โอ้อยากว่าเลยยัดขั้วที่บอก
เอออยากว่าเลยเนาะ ได้อยู่
ขายสมบัติละสิบเอาสองแสนละ
กล้าแล้วเนาะ
แล้วเขาก็ไปตรวจมาใส่อีกเลย
พอกใส่สามหนึ่ง
กำลังปิ้งกำลังปิ้ง
อืมจะจบแล้วนะนี่
โอ้ยมันก็ขาดทุน
เงินง่ายครับ
ขายได้เงินค่ะ
เลือกป่าไว้เนาะ เอาตัวเน่าออก ตัวดีๆแล้วไปขายเพิ่น แม่ค้ากำลังมาเอา
ยากเนาะ ยาก ป้างหมอกก็ว่าหรอก แบบนี้ก็พี่ขี้เงินคำพี่จ่ายละสิ
มาเด้อกินข้าวนำกันนี่ แล้วละปิ้งแล้วแล้วนี่
อืม อืม
ปลาใหม่ๆหาเอาขึ้นมาเมื่อกี้นี่ละ
ใหม่ๆสดๆ
กับตำเจียวปลาแดกเนาะ
เออเจียวปลาเดียกใส่มะกอก
เข้ากันดูแล้วเนาะขาดแต่ส้มผักเท่านั้นเนาะ
เจียวปลาเดียกใส่มะกอก
อืมมามา มันดีขนาดเนาะ มีไข่ได้หรอปากจริงเนาะมีไข่มาเนาะ
ไม่ไหนอ่ะ
แม่ค้าเพิ่นมาหาบเอาแล้วเนาะปลาเดี๋ยวซิ่งมาสั่งก่อนว่าสิได้จักโล โลหนึ่งสองห้าพันกีบ ขัวไหม อ่ะทุกคนรอบที่สองพยายามเนาะแม่ค้าเพิ่นมาเอาละ มาเบิ่งว่ารอบนี้สิได้หลายบ่ ยังอีกตัวหนึ่งยังบ่ทันได้ยามเนาะ เบิ่งว่าสิได้หลายได้น้อยส่ำใด รอบสองรอบสอง
ได้ตะกอกเกี่ยวมาปล่อย ตอนยังไม่ได้ยัง ลืมมันจะลืม
มารอบสองบัดนี้นะ มาเบิ่งว่าสิได้ส่ำใด
สั่งเนาะ โอ้เขามาจอใส่นี่ว่ามันหนีพอเพียง
ป่าหลายหลายเนาะสลออยู่ข้างหน้า
มันแดดบ่ปานใดแดดระบบคือมันบ่ปาน แดดแดดรถหั่นโอ้ยมันต้องเบิ่ง โอ้บ่เนาะ เนาะ โอ้ยล่ะเป็นปากมันมันบ่สิโลใส่โต มันมันมันแดดบ่ถึงมันเลยน่ะถ้าแดดถึงมันนี่ รูลงเบิดเลยมันน่ะ
อ๋อเป็นหมู่เป็นหมู่เนาะพู้นน่ะ
โอ้ยคันเราอยากได้สดๆนี่ เอากระดุมมาวางแม่น มันก็เป็นพกเลยบ่อยนะ
อืม อ่า มารอเบิ่งนำกันว่าสิได้หลายได้น้อย ส่ำใด โอ้เป็นหมู่เป็นหมู่เลย
มันแดดบ่ถึงมันเลยนะ
ไปไปต่อเลย คือมันยัง
ตัวตัวนี้ยามทางนี้ปะทอดเอาเลยเนาะ
เออทำเลย
นี่เขาเอิ้นไซเนาะ มันบอกไซปะ
มันแต้มไปถึงมัน มันแต้มถึงมันนี่ ที่ลงนั่นนี่นะ
โอ้หักโอปันใดตัวนี้นะ
แต้มไปถึงมัน
เพราะว่าหากระยามเมื่อกี้นี้เนาะ
นี่ นี่นี่
เราว่าแดดอย่างบ่ทัดแดดแดดบ่แห้งว่าอะไรแดดแห้งนี่ป่าลงหลาย เพราะว่าน้ำแถวนั้นมันร้อนเนาะแล้วป่ามันจะลงไปหาน้ำลึก
ตายเดี๋ยวนี้นะเครื่องนึง
ตัวนี้ก็บ่ปานใด
มันแดดบ่ถึง แดดถึงหูหัวหูนะ มันแดดตรงนี้มันกระจ้า
แดดหาก็ออก
แดดพอกระจ้า
อืม
โอ้ป่านี่สิลง บ่เหลือละ มือแรงมืออื่น มือแรงยังเบิ่งลงนะ ปลาเสื่อมละมือแรงนี่ โอ้ปลาลาดตัวนี้เอาใหญ่เอาน้อย
มงโลนี่เนาะ โอ้ปลาลาดตบไง
เอาวัดตัวไหนงามเลยวะ
ยาวแล้วเนาะ
พี่น้องปลาลาดโอ้ปลาลาดตบไง คิดว่ามีแต่อยู่น้ำงืมเลยเนาะ
นี่เป็น
ปลาลาดเนาะ นี่ปลาลาดพี่น้อง ลายมันงามครับ อ๋อตัวนี้ได้อยู่เนาะ
นี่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 
บ้วนงูอีกป่ะฮะ
เดี๋ยวนั่นบอก
บ่ปล่อยพุ่นแล้วบ่ออกแล้วนะ
นี่อยู่นี่
ปล่อยอีกแล้วนะปล่อยไปพุ่นแล้วนะ เออมาใหม่ฮะนะ
มันมาดีกว่า
<laughs> ป่ามันมาสโลว์นี่หลายเนาะมันมากินป่า
โอ้โหบักจริงเนาะ โอ้บักใหญ่
เอาตายแล้วมั้ง
ตายละ
โอ้ ตัวบอกใหญ่งู
งูป่า
ตายละแข่งกันดี ไปเบิ่งดู โอ้มีแต่ปากกา
เดินไป
ถ้าเบิ่งมือแรงเนาะ มือแรงได้หลายได้น้อยซ้ำใด มือแรงยังขี้ยาบใหม่อีกบัดหนึ่ง
มันเลยก้อยมันเลย
อ่ะทุกคนสำหรับมื้อนี้กับ จบเพียงเท่านี้นะทุกคนเนาะ บ่ได้เห็นอย่างละสิออกมือเหือนละบัดนี้นะ ยามแล้วเบิดแล้วเนาะตอนเนาะ เอาพบกันใหม่โอกาสหน้าเนาะทุกคนเนาะ ขอขอบใจทุกคนที่เข้าเบิ่งเด้อแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตาม ช่อง YouTube ใหม่ของเราด้วยเนาะบ่าวบิลลี่พาแซ่บเนาะ อ่ะ ลาไปก่อนทุกคน